การที่เราอ้วนเนี่ยเพราะว่าเรากินอาหารที่ให้พลังงานเกินกว่าที่ร่างกายเราใช้พลังงานถ้าอยากให้น้ำหนักคงตัวกินเท่ากับที่ใช้ ถ้าอยากให้ลดลงเราก็ต้องกินให้น้อยกว่าที่เราใช้พลังงานได้ ท่านกินโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ดังนั้นจึงต้องเรียนรู้ตอนนี้คาถาครับคาถาละคาถาข้อแรกครับท่านต้องทำให้ได้เดือนแรกเนี่ย น้ำหนักตัวต้องลดให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนเกินคิดส่วนเกินนะฮะวิธีการหาส่วนเกินง่ายๆเอาความสูงเป็นเซน เช่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนเอาง่ายๆเอาหนึ่งร้อยลบเหลือเท่าไหร่หกสิบท่านควรมีน้ำหนักหกสิบกิโลกรัมไม่ว่าชายหรือหญิงนี่ครับอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาแค่นี้พอ แค่นี้เนี่ย ให้ท่านทำให้ได้เลยครับ แต่บางคนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบมีน้ำหนักตัวเจ็ดสิบกิโล แสดงว่าท่านเกินไปเท่าไหร่ครับยี่สิบกิโล ดังนั้นเมื่อจะใช้คาถานี้เพราะฉะนั้นเดือนแรกเอาเจ็ดกิโลเลยเดือนแรกเราพิชิตไปได้เจ็ดอีกสิบสามโลเป็นไงฮะอยู่ในกำมือเลยอย่างเงี้ยครับถึงจะสำเร็จแล้วเราทำให้สำเร็จในเดือนแรกด้วยศรัทธาให้ได้มันจะเกิดพลังส่งทำเดือนหลังๆให้เข้าเป้าใช้วิธีง่ายๆแต่ได้ผลเร็ว อิ่มด้วยอาหารสามกลุ่มนะกลุ่มแรกคืออิ่มด้วยอาหารที่แคลอรี่เป็นศูนย์ให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความอิ่มเลย ก็คืออาหารกลุ่มที่หนึ่งในหลักอาหารสิบสองกลุ่มท่านกินเข้าไปครึ่งกระเพาะ ท่านก็จะหมดโอกาสกินอาหารอ้วนเลยอาหารกลุ่มหนึ่งที่หาง่ายสุดคือการดื่มน้ำท่านก็ดื่มน้ำสะอาดนะครับให้คำแนะนำว่าประมาณสองแก้วมันจะได้น้ำหนักประมาณครึ่งกิโลครับมันจะไปแย่งพื้นที่ในกระเพาะท่านประมาณเกือบครึ่งนึงแล้วแล้วข้อสำคัญคือน้ำเนี่ยมันต้นทุนราคาถูกแต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเชื่อไหมครับน้ำตาลนั่นจะลงเลยเพราะแคลอรี่มันเป็นศูนย์ คนที่ความดันโลหิตสูงนะฮะจะมีโอกาสลดลงนะคนที่ไขมันในเลือดสูงไปเกาะตับเกาะหลอดเลือดไขมันจะเริ่มลดลงแล้วก็จะละลายออกจากที่ตั้งของมันได้แต่สำหรับคนที่ผอมอยู่แล้วก็อาจจะละข้อนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวน้ำหนักตัวจะน้อยไป ส่วนข้อสองคือเน้นให้ท่านกิน ผักกินใบแล้วกินดอกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพืชเนี่ยนะฮะมันมีพืชหลายชนิดอาหารที่แคลอรี่ต่ำที่สุดคืออาหารประเภทใบไม้ใบผักและก็ดอกของมันเพราะมันจะมีสัดส่วนไฟเบอร์สูงมากแล้วนอกจากนั้นแป้งที่อยู่ในไฟเบอร์เนี่ยยังย่อยช้าๆไม่ไปกระตุ้นให้เกิดเบาหวานแล้วทำให้ตับอ่อนได้พักเบาหวานท่านจะดีขึ้นด้วยแล้วถ้าท่านกินหลากหลายเป็นจำนวนมากมันจะมีความเป็นยาอยู่ท่านจะได้เอนไซม์ไปฟื้นฟูช่วยทำให้การลดน้ำหนักของท่านแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วเป็นการขจัดโรคต่างๆไปในตัวด้วยนอกจากนั้นยังได้วิตามินซีเพื่อมาเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายเสริมสร้างกระดูกเสริมสร้างหลอดเลือดให้เหนียวหยุ่นไม่แข็งเปราะแตกนะครับรูปแบบไม่จำกัดถ้าสดได้จะดีมากจะปั่นก็ได้จะเป็นผักเคียงผักยำทำได้หมดเน้นไม่ใส่น้ำมันนะฮะเอาผักไปทำแกงจืดทำแกงส้มทำแกงเลียงดังนั้นถ้าท่านกินกลุ่มสองเนี่ยลงเร็วมากเลยส่วนกลุ่มที่สามอาหารที่ให้โปรตีน สูงฮะโปรตีนถึงแม้ว่าจะมีแคลอรี่เท่ากับแป้งแต่เนื่องจากว่าโปรตีนเนี่ยอิ่มทนกว่าแป้งสามเท่าจึงทำให้ท่านอิ่มนานจากอาหารโปรตีนสูงท่านจึงลดน้ำหนักเร็วเป็นสามเท่าของการกินแป้งทำให้ท่านลดน้ำหนักแล้วไม่โทรมแต่ว่าถ้าจะลดน้ำหนักท่านต้องเน้นโปรตีนแป้งแป้งต่ำโปรตีนไขมันต่ำฮะเป็นโปรตีนเกือบจะล้วนๆเลยเช่นเห็ดเห็ดนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากและมีไฟเบอร์เยอะด้วยจะทำให้การลดน้ำหนักและลดโรค เอ็น ซี ดี ของท่านสัมฤทธิ์ผลเร็วขึ้นมีอะไรครับที่พอได้ก็คือประเภทพวกปลาหรือไก่รวมพวกทั้งไข่เข้าไปด้วยนะฮะคือไข่เนี่ยให้ท่านทานทั้งฟองนะครับไม่ต้องเอาไข่แดงออกไม่ต้องกินแต่ไข่ขาวเสียดายของฮะเพียงท่านจำกัดอาหารกลุ่มนี้ในข้อสามเนี่ยท่านกินประมาณทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านยอมกินแบบนี้นะครับท่านสามารถไปประยุกต์เป็นอาหารเมนูต่างๆที่รสชาติอร่อยกินได้ตลอดอย่างนี้ครับท่านตั้งเป้าลดส่วนเกินนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนแรกมันจะไปถึง อันนี้แหละครับคือคาถานะคาถาแรกคือกำหนดเป้าให้ได้ก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่ง่ายที่สุดคือกินอาหารสามกลุ่มนี้ เป็นอาหาร ที่กินเป็นประจำทุกๆวัน เวลาท่านลดน้ำหนักได้หลายคนนะฮะเบาหวานหายไปเลยครับไม่ต้องใช้ยาบางคนลดน้ำหนักแล้วความดันความดันโลหิตสูงหายไปเลยครับไม่ต้องใช้ยาทั้งๆที่หมอที่ดูแลเราอาจจะจัดยาเบาหวานให้เรากินมาตั้งห้าปีกินยาความดันมาตั้งสิบปีแล้วคุณหมอบอกว่าไม่หายต้องกินยาตลอดชีวิตบางคนแค่ลดน้ำหนักให้ไขมันส่วนเกินหายไปเนี่ยโรคพวกนี้หายหัวไปด้วยเลย ถ้ามันหายหัวไปโดยไม่ใช้ยาโอกาสที่ท่านจะเกิดไตเสื่อมก็ไม่เกิด